อันนี้อยู่ใน Story Mode นะครับ มา week 2 Light it up กับ ล็อกกับ Target ครับใช้ว่าคืออะไร ข้างบนก็คือเป็นชื่อ Matt มาว่า Matt จะโหดแค่ไหน แข่งกับ Matt จะโหดแค่ไหน นี่แหละเหรอเนื้อเรื่อง อ้าวทำไมมันเป็นเพลงเฟสอ่ะ แล้วทำไมมันเป็นเพลงเฟส What ทำไมมันเป็นเพลงเฟสอ่ะ อ๋อ เอาเพลงเฟส เอาเพลงเฟส Friday Night Funkin' ธรรมดามาดัดแปลงนะครับ เอาวิโกคิโอ เอาเพลงฟิตมาดัดแปลง ปีบัง เขาเรียกว่าเป็นเพลงไงเนี่ย อะไรเนี่ย นี่ใช่เพลงเหรอ ว่าจะยากขนาดไหน ไม่ค่อยยาก hard หรือ easy ตัดตัดตัด ผมก็เลือก hard ไปเรียบร้อยแต่ทำไมมันง่ายขนาดนี้ โอ้ย ถ้าเจอสูตร tricky อย่างนี้เข้าไป ตัด ท่อนนี้มันคุ้นๆ มาเต็มเลย feeling เรา มีวิตีด้วย สูตร tricky สูตร tricky ถ้าเร็วแบบนี้ก็ใช้สูตร tricky สิ ทำไมลูกศรมันถึงเป็นอย่างนี้ เอารัวๆสิแม็ก ไม่รัวตรงไหนเลย ไม่เห็นจะรัวตรงไหนเลย ตอนนี้เริ่มรัวแล้ว ก็คือก็ยังง่ายอยู่ เขาบอกว่าเพลงที่3โหดมากไปดูใน YouTube นะครับ ว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับ เพลงที่3อ่ะ จะโหดอย่างที่ YouTube เขาบอกหรือเปล่าครับ แต่ผมไปดูช่อง YouTube ช่อง กดรัว ก็คือช่อง YouTube Thanks for watching ก็สามารถดูได้เลยนะครับ ก็คือเพลงที่3ก็คือโหดมากอะ แต่มันไม่ได้โหดสำหรับผมหรอกนะครับ อยากง่ายอ่ะ มาเพลงที่เขาบอกว่าโหดที่สุด มันจะโหดแค่ไหน มามันโหดแค่ไหน มันจะโหดแค่ไหน แต่ไม่มาเลยยังไม่มา นี่ มันไม่ได้โหดหรอกนะ ก็แค่คิดไปเองแหละ เขาอาจจะเล่นไปเก่งก็ได้ถึงบอกว่าโหดจริงๆเลย คำเตือนเพราะว่าเขา มันไม่ได้โหดสำหรับผมอ่ะ สร้างมาให้คนเล่นก็ได้นะ ถ้าเกิดคนเล่นไม่ไหวก็ให้สัตว์ประหลาดมันเล่นไป ถ้าสัตว์ประหลาดไม่ไหวก็จะให้ใครเล่นน่ะ โอเล่โอเล่นี่คือหิวลูกอมเหรอ หิวลูกอมโอเล่โอเล่เหรอ นายหิวลูกอมหรือเปล่าเนี่ยโอเล่โอเล่ มันไม่ได้โหดหรอกนะ มันอย่างง่ายอ่ะ ง่ายมาก นี่มัน easy หรือ นี่มัน hard หรือ easy มาพูดเป็น easy ไปได้ ถ้า easy หรือ hard เนี่ยทำไมมันยากจริงๆ ก็คือใช้สำหรับคนที่หัดเล่นใหม่ๆ ถ้าเกิดนี่ hard หรือ นี่ hard หรือ easy เนี่ย มันต้องใช้สมาธิในการเล่น รวมมาหมดแล้วนะ ขนาดใช้สูตรทิกกี้แล้วนะ โอ้ โอเรมาโอเรมาโอเรมา โอเรมาโอเรโอเรโอเร อืด อืด เบ่งพลังมาจำนวนมากแล้วนะ โอ้ โอ้ เดี๋ยว จะสอนโหลดตอนท้าย มาดูการสอนโหลดกันบ้างนะครับ แล้วก็สร้างเป็นโฟลเดอร์ ก่อนแรกนะครับ เข้าไปที่โคมนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า และจากนั้น โหลดที่มันขึ้น EE นะครับ ไม่ต้อง ถ้ามีขึ้น EE ไม่ต้องไปโหลดมัน คอมใครเป็น 32 บิต แต่คอมของผมเป็น 64 บิต เลยโหลดอันนี้ โหลดได้เลย และเมื่อขึ้น ตรงนี้มันจะขึ้น EE นะครับ และจากนั้น ก็ Extract to นะครับ ก็ Extract to นะครับ แล้วจากนั้นมันก็ขึ้นหน้าจอแล้วสร้างโฟลเดอร์นะครับ และจากนั้นก็เรียบร้อยนะครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยพอแล้ว